สวัสดีครับ คนป่วยมาสุ่มกาชาครับ วันนี้เสียงไม่ค่อยมีด้วย เอาเป็นตอนนี้ ID 3มีอยู่ 400 กว่าตัว เอาเป็นตู้ของบอสก่อนละกันนะ น่าจะสุ่มสัก100ไหม ตอนนี้ก็ชิวๆแหละ มีตัวเยอะ คือคาดหวังว่าอาจจะได้บ้าง ส่วนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเหมือนเดิม ก็เลยคลิปมีน้อย บางทีก็แบบเล่นแต่ไม่ได้ทำคลิปอะไรบ้าง กลายเป็นช่องช่วงนี้ไม่มีอะไรจะลงเลย จริงๆในนี้กบมีค่อนข้างเยอะเลยอะถ้าเกิดสุ่มได้มาน่าจะทำเป็น9ดาวเลยมั้ง อ้าวจริงด้วย ได้แล้วแหละ โอเค ID 3ภารกิจใช้ไปแค่20ตัวเองมั้ง ใช่ปะใช่ เดี๋ยวดูกบกันนะ กบมันจะมีพอแหละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ชิวๆเลย ID นี้ ตอนแรกว่าจะไป ID 2 แต่ว่ามาแวะที่ ID หลักก่อน 101 มา น่าจะเอาสักเท่าไหร่ดี 50ไหม ประมาณ 40กันแล้วกันนะ ชาวเรื่องดวงจะดีไม่ดี จริงๆตอนนี้คิดว่าดวงตัวเองน่าจะดีนะ ไปสุ่มอาซูเรนไปแล้วแบบเกลือมาก ก็เลยคิดว่าเกมอื่นน่าจะดวงดีหรือเปล่าไอ้นี่หลักเหมือนจะมีกบ9ดาวแค่2ตัว แล้วคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น วันๆแค่นั่งทำภารกิจแล้วก็จบแล้ว น่าจะลืมแล้วว่าไอดีไหนมีอะไรบ้าง ถ้ามาก็คงบ้านเป็น9ดาวแหละ ขอสุ่มแบบ ชิวๆผ่านไปเท่าไหร่25 ตัว จริงๆก็คาดหวังกับ ID 3 กับ ID หลักมากกว่ามั้ง ID 2 คือมีปัญหาแล้วก็ยังแก้ไม่ได้ คิดว่าน่าจะขายไม่ได้แล้วมั้ง เราหาวิธีแก้ก่อน ตอนนี้ก็เลยจะเน้นปั้นไปที่ ID 3 กับ ID X ที่จะขาย ถึงจะ ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่าก็เถอะ แต่นี้ก็คิดแล้วว่า ถ้าขาย 8,000 แล้ว ให้คนไปสร้าง ID ใหม่มาเติม 8,000 ก็คง น่าจะได้คนละแบบ แต่ขายไว้เผื่อมีใครอยากได้ เพราะว่าตอนนี้เวลาเล่นค่อนข้างจะน้อยเลย มาปะ โอ้แดเนียล มารอบสุดท้าย อาจจะว่าไปเมื่อวานสุ่ม 200 บี้กับเกียร์ไป ได้เกียร์โดนแน่นอน7 ดาวมาชิ้นหนึ่ง แต่ว่าเมื่อต้นเดือนสุ่มไป400แล้วไม่ได้อะไรเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอีกสัก10 บี้แล้วนะ ถ้าคนมันจะได้เดี๋ยวมันก็ได้แหละ ถึงทีมตอนนี้จะค่อนข้างเต็มก็เถอะ แต่ถ้าได้มาก็ ค่อยคิดอีกทีหนึ่งว่าจะใส่แทนตัวอะไร แต่ก่อนอื่นก็ต้องได้ก่อนแหละ คิดวางแผนไว้ซะเยอะไม่ได้ก็ตอนนั้นนะ ใช่ปะ โอ้โหหน้าไม่คุ้น เมื่อวานสุ่มได้เกียร์นี่มา คาถาเวสสิทธิ์จันทรา ตอนนี้ ID 2ก็ ของเยอะเหมือนกัน ทั้งตัวทั้งบี้เลย ก่อนอื่นมี320รอบนี้เอาไปสัก70ตัวก่อนแล้วกันนะ วัดดวงไปก่อน มีเยอะเผื่อเอาไว้สุ่มโคลาโบแทน เดือนหน้าเดือนตุลาใช่ไหม อันที่2นี่ก็ ปั้นไปก่อน เดี๋ยวสักวันกลับมาขายได้หรือไม่ก็ เอาไปเล่นเองก็โอเคอยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดขายไม่ได้แล้วไม่ว่างก็ คงจะปล่อยทิ้งไปเลย เงียบๆไป ถือว่าเป็น ความทรงจำ หลังจาก ID 2เดี๋ยวจะมี ID X ต่อครับ ต่อไปจะมี IDX มาสุ่มกาชาต่อ ID นั้นจะเป็น iOS บวกกับ Android ของ Android เหมือนจะมีสัก 5,000 B มั้ง ส่วน Ruby ทาง iOS น่าจะประมาณ 1,800 รวมๆก็เกือบ 7,000 ละ คิดว่าควรระโบถ้าเกิด ได้แบบมีเกียร์ดีๆ หรือว่า Ranger หน้าสุ่มก็ อาจจะลองสุ่มเกียร์ดูก็ได้ 7,000 แต่ว่าไป IDX ก็เล่นมาสัก ปี กว่าๆแล้วมั้ง โอ้โหกบ7ดาว มี 9,700 หรอ หรือว่าจะลองสุ่มด้วย Ruby ดี เอ้า ต่างกัน โอเค โอเคครับ ผ่านไปเท่าไหร่อะ 50 ตัวเหรอ ID 2ได้มาแล้ว ID X นี้ก็ไม่ใช่ว่าธรรมดาเหมือนกันนะ ตัวใหม่ก็มีอยู่ 5,000 กับอีก1 B 240 ตัวเหรอ 70 ตัวแล้วกัน ไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าแสงที่ผ่านมาก็เพิ่งได้มา เหมือนจะกบอัลตร้าไม่ค่อยเยอะมั้ง แต่ว่ากบไฮเปอร์น่าจะได้สัก 2 ตัวหรือเปล่า เล่นนานก็ลืมกันแล้วเนี่ย ไอดีตัวเองแท้ๆ เฮ้ย ตัวใหม่ปะ ตัวใหม่แต่ว่าไม่ใช่บอส เดือนนี้ วาดมาสวยเหมือนกันนะตัว Ranger ใหม่เนี่ย เจมส์ ต่อไป ว่าก่อนปลายเดือน ถ้าเกิดมีเพิ่มโอกาสบอสอีกสักรอบหนึ่งก็ น่าจะมาแก้มืออยู่ ถือว่าทีมเต็มเดี๋ยวค่อยหาทางแก้ว สุ่มได้มาก่อนเผื่ออนาคตจะได้ใช้งาน แต่ว่าจริงๆไอดีหลักมันแบบ จำไม่ได้ว่าสุ่มอะไรไปอะ ตั๋วมีนิดเดียวเอง คือช่วงนี้สมองเบลอจนแบบจำอะไรไม่ได้อะ ลืมไปหมดเลย ผ่านไปแล้วเท่าไหร่อะ20 ตัวเหรอ AP ไอดีนี้เดี๋ยวไปดูกบ9ดาวกัน รู้สึกว่ามีสัก5ตัวได้ปะ โอ้ยกบอีกแล้วเหรอ กบ7ดาวด้วยนะ เดี๋ยวขอไปส่อง Ranger หน่อย1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ย8ตัวเลยเหรอ ถ้าได้บอสมา ทำเป็น9ดาว max ก็ได้นะ น่าจะโหดเลยอะ ขนาดไอดีหลักมีโดนแน่นอนเฉยๆใช่ปะ ไปเจอบอสที่แบบ มีชิ้นเดียวโดนแน่นอนอะแต่แพ้อะ ยิ่งแบบ สงสัยเกมมันจะ เน้นแบบบอทตั้งรับเก่งมั้ง คือเกียร์ได้เปรียบเยอะนะแต่ว่าแพ้ ต้องการขายตัวใหม่ ตัวอะไรเนี่ยตัวเนี้ย น่าไม่คุ้นเลยอะ ตอนนี้กลายเป็นแบบคนตกข่าว Ranger อะไรก็น่าแปลกๆไม่คุ้นเลย หรือว่าจะได้ ผ่านไปเท่าไหร่อะ40ไม่60แล้ว งั้นเอาให้เหลือสัก150แล้วกัน นานๆจะสุ่มที เดี๋ยวเก็บ150ไว้สุ่มวอลเลย์บอลเดือนหน้าแทน ตามอีกแล้ว ถ้า collabo เดือนหน้าเป็น Ranger ที่ผมรู้จักก็ดี แต่ถ้าเกิด collabo แบบอนิเมะเก่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดไม่ทัน ตั้งแต่ผมเด็กๆก็โตมากับโปเกมอนละมั้งไม่แน่ใจ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็มีแบบโดเรมอนด้วย แต่บางเรื่องคือก็ได้ยินชื่อมาบ้างนะแต่ว่าไม่เคยดู สงสัยแบบจะเป็นแนว ไม่ค่อยแบบดูอนิเมะตอนเด็กๆอะ ช่วงนี้นอกจากเล่นเกมแบบ แค่ทำภารกิจก็มักจะดูอนิเมะนะ มันเหนื่อยอะ งั้นแถมอีกสักรอบแล้วกันรอบสุดท้ายละ ตอนนี้กลายเป็นเหมือน คนแบบ จะเริ่มอายุเยอะขึ้นหรือเปล่า แต่จริงๆว่าไปก็อายุยังไม่เยอะนะ สมมติว่าอะไรอะ เยอะเลยไม่ได้ มีตัวหน้าแปลกมาตัวหนึ่ง มาใหม่แหละแต่ว่า จำไม่ได้หรอก แล้วก็ตัวนี้อ๋อใช่ใช่ ผ่านไปแล้ว4 ID ได้มาแค่2 ID คือ ID 2กับ ID 3งั้นก็ ไว้เจอกันโอกาสหน้าแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่างอาจจะมาเจอกัน ขอให้โชคดีครับไปละ บาย